เนี่ยไม่ต้องกลัวไม้เดี๋ยวปะ <laughs> เอ้ยตรงนี้ไม้ตรงนี้ไม้โอเคผมเรียบร้อย <laughs> ไม่ได้เล่นไม้เสกกันนะเอาเดินติดรัวๆอย่างนี้ผีซาดาโกะหรือดิองเลียวเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าเล่นที่สุดในอีเวนต์ครบรอบ 8 ปีนี้ที่มันน่าเล่นเนี่ยเพราะว่าฝั่งเซอร์สามารถใช้ skill อีเวนต์เสกไม้ขึ้นมาได้คือถ้าเกิดเราเจอเซอร์เก่งๆอ่ะหรือเชิงหนามันจะน่ารำคาญมากคือเราแทบจะหลบไม้แทบไม่ได้เลยอ่ะแต่น้องโกะของเราตอนอยู่ในโหมดเลนไกล จะไม่สามารถโดนตันเลยในทุกกรณีฉะนั้นเราเลยจะเล่นแบบเล่นไกลยัดไม้เข้าไปเลยคือถ้าเกิดเราเจอเซอร์โลกๆหรือกระจังหวะตอนเล่นไกลของเราไม่แม่นน่ะคือจะโดนเราหวดแน่นอนประมาณนั้น โอเคแล้วก็เซตที่ผมจะนำไปเล่นในคลิปนี้เนี่ยสองอันแรกก็น่าจะเจอกันบ่อยจนเอียนแล้วอันแรกจะเป็นตีของตกกับอันนี้จะเป็นภาษาถักทอที่จำการมองออร่าของเซอร์ระยะ 12 เมตรของไอเทมที่หล่นอยู่บนพื้นเป็นคู่หูดูโอที่โกงมากแล้วก็ perk 3จะเป็นขีดจำกัดทางพฤติกรรมที่ถ้าเกิดเซอร์ฮิวกันน่ะคนที่ฮิวจะติดเหนื่อย32 วิเนาะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นสาวของเกียวนั่นเองแล้วก็ในส่วนออนก็น่าจะเป็นคู่หูที่เก่งที่สุดแล้วโดยอันนี้จะเป็นท่าวาดวงแหวนที่ถ้าเกิดเราแขวนคนที่ถือเทปอยู่อะ อุ้ยเชี่ยจะทำการแพร่คำสาปให้เซอร์คนอื่นในทีมเขาคนละหนึ่งอันเลยก็คือจะดีมากเอามาดัดหลังเซอร์ที่ถือเทปนานไม่ยอมไปคืนสักทีอะแล้วก็อันนี้จ้าเป็นหวีของแม่ที่ถ้าเกิดเซอร์ทำการปิดทีวีอะจะทำการแจ้งเตือนแล้วก็แจ้งจุดทีวีนั้นโอเคก็จะมีแต่นี้ช่วยเกมกันดีกว่าเนาะไป Let's go dude คลิปนี้มีสปอนเซอร์นะครับร้านโฮลิไสตัวแทนจำหน่ายหูฟังที่เทพที่สุดสั่งซื้อง่ายจัดส่งไวเลือกได้เลยไม่ว่าจะเล่นเกมหรือฟังเพลงหูฟังบลูทูธหรือ wireless ก็มีครบถ้วนทุกสไตล์และอย่าลืมโค้ดพี่ยินรับส่วนลด100 บาทเมื่อซื้อครบ 2,000 บาทนะครับ
โรงฆ่าสัตว์หอมฉุย
โอ้โหเริ่มมาได้วิ่งไวเลยอะอย่างโคตรแจ่มอย่างนี้นี่คือการหาคนคือแบบ อย่างง่ายคือเวลาใน buff วิ่งไวเนี่ยเหมือนจะมีแค่ Killer the Nurse ตัวเดียวมั้งที่จะแบบมีปัญหากับ buff นี้เพราะว่ามันจะ โอ้โหเดี๋ยวนะยืนมองด้วยเนี่ยโอเคผมไม่กดวาละมันจะแบบว่า มีปัญหาตอนที่แบบ โอ้โหโดดไฟด้วยอย่างโคตรสุดโอเค moonwalk มาก่อนทีนึง ได้ปะ หลงไฟอย่างนี้ก็ต้องลบแล้วครับผม เพราะว่าเวลา Nurse มันก้มหน้ามันจะแบบ มันจะโดนฉีกแบบโคตรสุดจัดโอเคคนแรกไปละผมยังไม่ได้ warp ทีวีสักทีหนึ่งเลยเนี่ยส่งแบบบลูทูธไปเรียบร้อยโอเคได้เวลา warp ก่อนตึงๆแล้วเหมือนทีวี สีเหลืองอันนู้นที่อยู่ไกลๆจะโดนปิดไปโอเคในเมื่อ เรา warp แล้วโดนเจออย่างนี้แล้วก็ warp ต่อเรื่อยๆครับผมนี่ผมจะเจอ คุณหวงแล้วมาตอนนี้แต่ไอ้โอ้โหไม่ไอ้แบบ ปั่นไฟโหดจังไง ตรงนี้มีไม้อยู่แผ่นหนึ่งเราไม่ต้องออกนะผมได้ออกตรงเนี้ยประมาณตรงเนี้ย เอ้ยออกปะ แล้วก็ เรียบร้อยโดนตีไปก่อนโอเคกด Q พังไม้มา คือถ้าเกิดเซอร์เสกไม้ขึ้นมาตัวละครนี้คือมันแทบไม่ต้องแบบไม่ต้องกลัวนะแล้วแค่แบบเดินยัดไปเลยอย่างสุดยอดมากโอ้โหตัวนี้ต่างปะเนี่ยเอ้ยไม่มีโอเคดักนี้ไว้เผื่อแบบมีต่างอยู่ข้างหลัง เอ้าแล้วเขาทำอะไรไว้เนี่ย โอ้โหนึกว่าจะมาใส่ทีวีโอเคได้เวลาตี อุ้มมาน้องเอด้า โอ้โหไม่มีตะขอขาเลยฉะนั้นก็กันแขวนไปเถอะ มาต่อแสงออนเขียวที่จะทำให้เซอร์ โดนคำสาปถ้าเกิดเราแขวนคนที่ถือเทปก็เป็นอะไรที่สุดยอดอยู่เอ้ยนี่ไงเห็นออร่า เห็นออร่าจากอะไรวะเนี่ย จากเซตที่เราเอามาเหรอเป็นทำไมผมเห็นคนนี้วะเนี่ยแล้วคือคนนี้โอ้โหผมต้องปล่อยคนนี้ให้แบบ จะได้จะให้ไปไกลมากกว่านี้นะเพราะว่าจะได้มีจุดปักวอร์ดเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ เอาแล้วเขาไปไหนวะเนี่ยเขาฉีกเข้ามาใหญ่เหรอจากนั้นผมจะกด warp ไปนะ อันนี้โดนป่ะคิดว่า โอเคลอง warp ดูดิเผื่อโดนโอ้โหเอาอะไรมาโดนก่อน เอ้าแล้วอยู่ดีก็เจอเฟิงหมิน แล้วเขาเอาของอะไรมาเอ่ยกล่องพยาบาลมาแล้วเขาถือเทปด้วยป่ะน่ะโอเคฉะนั้นก็ไล่คนนี้สุดเลย มาอย่างที่บอกถ้าเกิดเขาถือเทปก็เวลาเราแขวนเขาจะได้ แพร่คำสาปให้เพื่อนเขาให้มากขึ้นไป อีกโอเคแล้วข้างหน้าเหมือนจะมีเสาขาวด้วยนะก็กดแขวนไปเลยเสียเวลา เรียบร้อยเครื่องข้างหลังระเบิดด้วยโอเคได้เวลา warp ผม คือตัวละครนี้ต้องเน้น warp เนาะคือมันเป็น skill ที่แบบ เราจะไม่เซอร์หัวปั่นกันได้เฮ้ยตอนนั้นมีคนว่ะ โดนปะเนี่ยลองดูก่อนทีนึงเผื่อโดนโอเคเราเจอเจคปาแล้วผม คือเจคปาเนี่ยเป็นคนที่ถือเทปอยู่ เราจะได้แบบ แพร่คำสาปเซอร์ให้ง่ายขึ้นมากกว่านี้เอาแล้วเขาเอาหายไปแล้ววะเนี่ย เหมือนเจ๊จะมาปิดทีวีนี้ได้ไงพยายามปิดจริง โอ้โหพยายามกดงานกันนะไม่โดนเฉยโอเคกด Q พังไม้ไป มาอ้ายจะไปไหนก็ กดตีไปเลย ผมจะไล่คนนี้สุดเลยเนาะเพราะว่าเขาถือเทปอยู่ แล้วเหมือนหน้าต่างตรงนี้จะไม่มีด้วยมีแค่ประตูโง่นี่อันหนึ่ง นี่ไม้อยู่แล้วข้างหน้าเป็น LT ว่าน่าจะไล่ได้อยู่มา แล้วก็ได้เวลา moonwalk กลับมาเอ้าหลงไฟอย่างนี้น้องเป่าแต่ยากไหมมองหลังเงี้ย โอเคไม่มี ได้เวลาแพร่คำสาปให้เซิร์ฟคนอื่นกันปาบเรียบร้อยแพร่คำสาปแบบรัวๆเลยตอนนี้โอเค ได้เวลา warp ใส่รัวๆ เฮ้ยมีคน เฮ้ยนี่ไงมีคนโดนแล้วไหนวะน่ะโอ้โหเครื่องไกลเลย ทันปะเนี่ยผมว่าทันผมว่าทันนี่แล้วเขาอยู่นี่ <laughs> คือเอาจริงๆนะผมตั้งใจมาเฮ้ยตรงนี้มีคนเสกไหม ผมตั้งใจมารีวิวเนี่ยฮะ trick ที่เราแบบ เนี่ยไม่ต้องกลัวไม้เนี่ยปะ <laughs> คือเวลาเซิร์ฟเสกไม้อะเราจะไม่โดนตันเวลาเราอยู่ในสถานะเนี้ยอย่างโคตรแจ่ม แต่ตรงนี้น่าจะได้แล้วผมตรงเนี้ย เอ้ยโอ้โหตอนแรกนึกว่ามันจะไม่พับแล้วน่ะโอ้โหสุดยอดมากมาเราเปิดกรอบคนนี้เอาละใครมาเก็บ item คืนวะน่ะเพื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ล้มอยู่ดีวะ หน้าต่างอยู่ฝั่งหนึ่งว่าน่าจะทันอยู่เรียบร้อย โบ มาแล้วก็ได้เวลาตาถึงตึงใส่คนนี้ ดวงตาฟักทองเรียบร้อยตายไปคนแรก มาได้เวลาวาร์ปใส่ตอนนี้คือแบบ โอ้โหเครื่องยัง5เครื่องอยู่เลยเนี่ยไม่มีใครแบบโอ้โหได้ปั่นดีๆตอนนี้มีอยู่โอเคไล่คนนี้ เพราะว่าคนที่ถือเทปอยู่ แต่ผมคิดว่าเจ๊กับเอด้าน่าจะไล่ใส่เทปหมดแล้วฮะผมน่าจะได้โมลิมากสุดแค่ไม่เกิน2คนแค่แหละมาน้องเบลน้องบอกจะเสกไม้ใส่หน้าผมไหม ตรงนี้ไม่มีไม้เลยอ่ะโอ้โหแต่เครื่องคือปั่นได้แบบกระจุกกระจิงอย่างโคตรเยอะแต่ยากปะโอเคไม่มี โอเค quest บลูทูธมาเรียบร้อยนี่โอ้โหอะไรออนนี่อย่างโคตรสุดเอาแล้วคนนี้มาฟาร์มเทมก่อนตายด้วยใช่ไหมน่ะ <laughs> เออมองก่อนมองออร่าก่อนเห็นปะเห็นตัวไหมแต่เอ๊ะมีหลงไฟก่อนจึงนึง ข้างหลังเหมือนมีไม้อยู่นะ โอเคผมจะใช้ทริคนี้ในการเดินยัดใส่ไม้เขาเฮ้ยเอาว่ะโอ้โห คนนี้ยังโคตรสุด ทำไมเนี่ยผม โอ้โหทันด้วยเอาแล้วเขากดชี้มือตรงไม้เชื่อเนี่ยเอาว้ามาดิโอเคเดินยักอย่างนี้น่าจะทันอยู่ครับผม มาผมจะใช้ทริคแบบ โอเคมุนบอกกลับมาแล้วก็กดพังไม้อันนี้แล้วก็เดินฉีกตรงนี้เรียบร้อย ตายอยากไหม ตายอยากไหมโอเคไม่มีเรียบร้อยโดนดวงตาถมึงตึงไปอีก อยู่คนนี้ <laughs> อย่างโคตรสุดโอ้โหมีคนปิดทีวีด้วย เฮ้ยนี่ไงเราเห็นออร่าของ ใครเนี่ย น่าจะเป็นเอด้าป่ะโอเคขอพยายามไม้แก้วก่อนโอ้โหเห็นออร่าแบบสุดยอดมากอะ คนนี้พยายามจะมาปิดประตูด้วยใช่ไหมเนี่ยปิดประตูเลยวะปิดทีวีเฮ้ยออกมานี่โอเคโอเคมึงบอกมาโอ้โหเห็นไฟเราอะ มาเฮ้ย โอ้โหทำปะน่ะโอ้โหแต่ทันด้วย โอ้โหคนนี้ไม่อยากโดนโมลิเว้ย <laughs> โอเคตานี้ก็น่าจะจบแล้วมั้ง ผมจะเห็นออร่าของ น้องเฟิงหมินปะคิดว่าน่าจะยากอยู่ เฮ้ยเหมือนผมจะเจอรอยของ เฟิงหมินปะน่ะรอยมันหายตรงเนี้ยแปลว่าเขาพยายามนี่ไงพยายามมาช่วยจริง มาฉะนั้นผมจะปล่อยเอด้าไปก่อนมาจะยังไม่ซ้ำเลยกัน เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยปิดทีวีเหรอ ทำไหมเนี่ย แล้วก็ โอ้โหสับสนนี่ไงว่าจะแบบจะตีเอด้าแต่ก็หลายใจมาตีคนเดียว <laughs> ตีไม่โดน มาไล่ตอนนี้ก็ได้ ผมไม่รู้ว่าเกิดแปลกๆวะเนี่ยเอด้าติดคำสาปปะไม่ติดป่ะคิดว่าโอ้โหเขาฉีกยาวเลยอ่ะเขารู้ว่าไม้ใช้กับเราไม่ได้เขาก็เลยพยายามฉีก ตรงนี้มีไม้อยู่ปะเอ้ยโอ้โหฉีกไปนี่เฉย โอเคแล้วก็ moonwalk ตามมาก่อนเอ้าล้มแล้วฮะอย่างนี้ โอเคแล้วก็ กดตีมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมเห็นใครอยู่ห้องวีแล้ววะน่ะ ทำอะไรอยู่ห้องวีโอ้โห หมอนี่ คิดว่าเราไม่เห็นอย่างนั้นเลย วาไปก่อนดิ วาไปก่อนทีนึง มันห้องวีหรือมันดำดินวะน่ะอ๋อห้องวี กดตีไปเลยแปลว่าคนนี้น่าจะมี perk heal ห้องวีไม่ก็ไปคุยกล่องได้เฮ้ยเอาว่ะโอ้โหมาดิดิ แล้วฮิวอย่างโคตรไวอ่ะ แต่น่าจะเป็นเซตฮิวห้องวีจริงผมเขาจะเจอหลุมไปเนี่ยถ้าเจอก็คือแบบโชคดีเกินไปอ่ะ โอเคตรงนี้มีโอ้โหเจอหลุมจริง <laughs> เดินไปอย่างก็รู้เลยอ่ะไหนดูซิเอด้าบอกนี่ไงเอด้าบอกมีเซตฮิวห้องวีจริงแต่เขาเดินมาเจอหลุมเนี่ยก็เปิดกรอบเลยครับ <laughs> จริงเลยโอ้รอบนี้ก็ไม่พ้นด่านฟ้าไปแล้วเป็นอะไรกันด่านนี้ทึกหนาเนี่ย โอ้โหแล้วก็ได้ buff วิ่งไวอีกแล้วด้วยโอ้โหอย่างสุดยอด แล้วผม เจอตัวละครผู้ชาย เหมือนตามเมื่อกี้เป๊ะๆไม่ต้องรีบผมมาเรามาทางนี้ก่อนจะได้แบบมันๆตึงๆโอ้โหไปเขาวิ่งไวจังไงไวกับผมแบบมากโหเลยอะทำไมเนี่ย โอเค เราเน้นตีปล่อยก่อนดีไหม ไหนๆก็คือแบบ เฮ้ยเขาวิ่งกลับว่ะเหมือนเขาจะปั่นไฟต่อน่ะไหนคือจะวิ่งไวอยู่เลยอะ อยู่ปะหรือไปแล้วเฮ้ยโอ้โหมาเก็บของขึ้นโหไอ้จะแบบโอ้โหไอ้ใจนิ่งเกิน กดตีไปก่อนสักรอบหนึ่งเฮ้ยไม่เห็นรอยอยู่ใกล้นี่แปลว่ามีคนรอช่วยเพื่อนแบบ เอาเรียบร้อยเอาอะไรเนี่ยอยู่ดีก็คือแบบจะ CJ Tech กันเราเหรอ โอ้โหคนนี้มันวิ่งไวอ่ะ มันวิ่งไว แบบมันเกิน buff อ่ะไม่รู้ผมคิดไปเองป่ะแต่ มันเกิน buff จริงๆนะคนเนี้ยโอเคแต่ไม้เมื่อกี้ไปแล้วครับผมยังไม่ได้กดว้าแพ้คำสาปเจอแบบ จริงๆจังอ่ะโอเคฉะนั้นก็อุ้มก่อน ส่งไปแขวนเลยแปลว่าเครื่องไอ้นะทีวีตรงบ้านเล็กอ่ะมันมีคนปั่นอยู่เพราะว่านี่ไงทีวีถูกปิดอยู่ครับผม โอ้โหแล้วเขาช่วยเพื่อนกันเลยอ่ะ อย่างสุดยอดมากอ่ะโอ้โหจะติดแล้ว เห็นปะ โดนต่างชัวปั๊บนี่โอ้โหจะติดจริงจังเอ้ยรอกลับมาเรียบร้อย มี item ป่ะเนี่ยคนนี้โอ้โหคนนี้ไม่มี item เฉย แต่เอ๊ะโอ้โหฝืนปั่นให้ติดก่อนด้วยยังโคตรเอาน่าจะฉีกไปไหนฉีกมาแม่เทพนี่อย่างนั้นเลย เขาจะไปไหนเขาจะเข้าไม้ปะโอ้โห บนก่อนตึงๆหลอกมาก่อนรอบหนึ่งโอ้โหแล้วเขาฉีกมานี่ไม้โหดด้วยนะไม้เนี่ย เอาไงดีเราควรไล่สุดไหมหรือควรวับ จริงๆผมอยากไล่แขวนคนที่แบบ คนที่ถือเทปคนอื่นก่อนนะแต่เจอคนนี้ก็โอเค เราเห็นกรอบคนตรง LT นู่น เรียบร้อยได้เวลา วาร์ปขู่ก่อนสักทีนึง เอ้าเราโดนคำสาปใครด้วยวะน่ะโอเคผมก็เอ้ยเมื่อกี้เห็นคนวิ่งผ่านหน้าไปแล้วแหละ แต่แบบลืมมองโอเคช่างมันนะเราเห็นคนอยู่ไกลเอ้ยเจอคนนั้นว่ะช่างมันนะ นี่เราจะมาตรงนี้เพราะเราเจอเฟิงหมินเพราะเฟิงหมินถือเทปอยู่ ตอนแรกตั้งใจจะมาเล่น trick ไม่กลัวไม้นะสรุปได้รีวิว add-on เขียววันนี้เฉย ยังโคตรแย่จัดอะรับไม้บ้านเล็กก็ไปนี่ใช่ปะโอเคผมจะ วาร์ปคูก่อนทีนึง เอาว่ะแล้วคนนี้คือโดนแบบตึงๆ โอเคก็มูนบอกก่อนทีนึง เรียบร้อยคนที่หลงไฟเพราะเราเปิดกรอบเอ้ย มีหลอกโดนหลอกก่อนด้วยปีหน้าต่างตามมา <laughs> ปักบอร์ดได้อย่างโคตรสุดอะเล่นกันตรงไหนก็อร่อยอะ โดด LT นี่มาก่อนทีนึงแล้วเหมือน LT นี้จะไม่มีมาแล้วด้วยเอาแล้วผมเจอใครวะน่ะเอาเจอคนนี้เฉย โอ้โหคนนี้มันคอมโบเทพว่ะคนนี้ เอ้าโอ้โหอยู่ดีก็หลงไฟเฉยโอเคเพราะเดี๋ยวผมจะดักตรงไม้เฉยไปแกไปส่งไปฮุกขาว อันนู้น แล้วก็ให้คำสั่งให้ทุกคนอีกเช่นเคย มาแล้วก็วาร์ปเครื่องที่ขู่ก่อน ผมคิดว่าใครนะอลันเวกน่าจะปั่นอยู่เครื่องหน้าดีเพราะว่าทีวีมันเหลืองอยู่ ดีไงเห็นปะอย่างสุดยอดมากหลอกนี่รอบนึง เรียบร้อยเอ้ยไม่ยอมเสียไม้ด้วยคนนี้เป็นคนสุดจัดอีกแล้วโอ้โหแล้วเขาฉีกยาวเลยอะ เนี่ยทุกคนคิดว่าคนนี้วิ่งไหวปะหรือว่าเขาแค่ sprint เฉยๆเอ้ยเสกไม้เหรอมาดิมาเสกก็มาดิมา พาไปดิ พาไปดิ เอาวะ มันเชิงกับเราว่ะคนนี้ <laughs> เรากดอยู่3 รอบโคตรจะเมียปากเลยผมอะ ไปเอาไปฮุกไหนวะน่ะอ๋อฮุกบนเนินโอเคได้อยู่ ก็ได้เวลาวาร์ปต่อเมื่อกี้เห็นคนอยู่ กลางแผนที่ด้วยแหละทันปะเดี๋ยวผมโอเคผมวาร์ปมั่วๆส่งๆก่อนเผื่อเจอ อะนี่ไงเจอจริงมีคนพยายามมาเก็บของคืนด้วยปะน่ะโอ้โห เอาแล้วทำไมคนนี้กลับบ้านเล็กเฉยอะ กลับมาทำไมเนี่ยมาดิขอแอบมองเธออยู่เช้าเย็นก่อน กดตีไปก่อน ผมต้องหาลีออนให้เจอนะถ้าเกิดจะแพ้คำสาปแบบบุฟเฟ่จริงๆอะแต่ผมไม่เจอก็ไม่เป็นไรอะไล่คนนี้ก่อนก็ได้ เอาว่ะผมเปิดกรอบรัวๆเลยเว้ย โอเคโดดต่างไหมโอ้โหโดดจริงเฉย เอาแล้วใครปั่นตรงนั้นวะน่ะน่าจะเป็นเฟิงหมิน เดี๋ยวแค่ว่ากัน ส่งคนนี้ไปแขวนก่อนเอ้าแขวนใกล้ๆดิเฉย เอาแล้วเขาไปแล้วปะเนี่ยโอ้โหผมไม่เห็นออร่าเขาแล้วอะ โอ้โหมีคนปิดทีวี อยู่ตรงนู้นเป็นใครปิดวะน่ะเอ้าเป็นลีออน ลีออนคือแบบไล่ปิดแบบรัวๆเลยเอ้ยเขาพยายามไปแก้คำสาปป่ะน่ะ เหมือนเขาพยายามนี่มาบ้านเล็กจริงปิดคำสาป ปิดคำสาปชัวร์ป้าบ เนี่ยกำลังมาปิดทีวีได้เนี่ยผมว่าทันอยู่ตรงเนี้ยทันละ เรียบร้อยนี่ไงพยายามมาแก้คำสาปจริงเอ้ยตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมโอเคผมเรียบร้อย ไม่ได้เล่นไม้เสกกันนะเอาเดินติดรัวๆอย่างนี้โอเคตอนนี้ไม้อยู่โอ้โหยิงกดตีก็จบนะเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเราหมูกรอบอยู่เอาเรียบร้อย เราหมูกรอบอยู่โอ้โหแล้วลีออนคนนี้ยังไม่เคยโดนแขวนเลยอ่ะ ก็โมลิเลยละกันจะได้เสาขาวมาก ช่างก่อนนะแต่แรกการที่ทำคนตายได้ก็คุ้มอยู่ มารอบนี้ลองวาร์ปมาทีวีตรงเล้าหมูนี่ไงนกบิน น่าจะเป็น มิเคล่าป่ะมิเคล่าจริงเอ้ยเอาว่ะ เอ้ยบอกแล้วไม้มันใช้ไม่ได้กับ ตัวนี้ <laughs> อย่างโคตรมันอ่ะ ไปส่งไปแขวนที่ฮุกกันเป็นฮุกนู้นเอาว่ะเครื่องที่สองเพิ่งติดด้วยว่ะเจอปั่นไฟแทบไม่ได้กันเลยอย่างโคตรมันอ่ะเอ้าเราเจออลันเวก เอาจริงนะผมหมั่นไส้อลันเวกอะผมรู้สึกว่าเขาวิ่งไวกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอะ บาลาปะเนี่ยโดดอย่างเงี้ยโอเคไม่ใช่ จะเชิงกับเราอีกปะตรงไม้เนี่ยโอเคไม่ยอมเชิงแล้วก็ ฟาดหลังไปเลยทีนึงได้เวลาวับ เพิ่มแพ้คำสาปใส่เขาก่อนเอาโดนไปเนี่ยโอ้โหอะไรมาโดนก่อนมันจะวิ่งฉีกกลับมาแล้วปะ ไม่ก็รอตรงนี้อยู่ เอาว่ะโอเค moonwalk กลับมาก่อนทีนึง moonwalk อีกทีนึงโอเคแม่ทิพย์ต้องหลงสักทีนึงใครไม่หลงนี่คือเปิดกรอบแล้ว โอ้โหผม warp มาแค่ทีวีที่แป๊บเดียว ลุกขึ้นมาเลยเหรอถามจริง ทำไมถึงแบบเทพซ่า07ขนาดนั้นดึงไวอะไรขนาดนั้นวะน่ะ แต่เดผมเจอเฟิงหมินแล้วครับผม โอเคมันก็ moonwalk กลับมาเอ้ยเอาว่ะวันนี้มันฉีกว่ะโอ้โหดีแล้วแบบมีปักวอร์ดเปิดกรอบอยู่ใจจริงเลยอย่างที่บอกอยากคิวรันเวกมากถ้ารอบหน้าผมเจอรันเวกนะผมจะไม่สน เฟิงหมินเขาละผมจะแบบแขวนตรงส่งให้แบบให้เขาตายไปเลยเฮ้ยเขาได้ไม้เสกอยู่พับไอ้โอ้โหพับนี่เกิน โอเคได้เวลาว้าไป เล้าหมู เฮ้คำสาป เอาแล้วเขาวิ่งกลับโอ้โหอลันเวกหายเจ็บแล้วอะอย่างสุดยอดเอาเราเสกไม้อีกแล้ว โอเคแล้วไปยอพับไม้อย่างนี้ก็ เดินยัดมาเลยจะฉีกก่อนไหมโอ้โหต้องฉีกเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับผม เอ้าอยู่ดีก็มาเจออลันเวก โอเค ผมจะไล่อลันเวกผมหมั่นไส้คนนี้ มันดูวิ่งไปไวต้นเกมโอ้โหโอเคจากที่พูดเมื่อกี้ผมเอาจริงละผมจะไม่ปล่อยคนนี้นอนละโอ้โหข้างในไม้เทพกับ LT ไม่ใช่ LT แม่เทพต่อกัน โอเคผมจะไม่ออกแล้วกันนะผมจะมาออกตรงนี้ในจังหวะนี้แทน เรียบร้อยนี่ไงถ้าเกิดเจอมันกลายเป็นก็คือโดนตีแน่นอน ไป เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยหาเฟิงมินทีหลังแล้วกัน โอ้โหเพิ่งแขวนมาเกี้ย ช่วยเลยโอ้โหมีน้ำใจจัดเลยพวกเนี้ยโอเค ตรงนี้ ตายยากไหม โอเคไม่มีโอ้โหเขาแก้คำสาปแล้วอะเราไปเลยดีไหมผมว่าตอนนั้นน่าจะพอแบบเห็นกรอบเขาอยู่ นี่ว่าละ คือ Alan Wake มันหาเจอได้ทุกทีที่ผมไล่เขาเลยอะโอเค ในส่วนผมก็เจอสักทีละ มี self-care heal ตัวเองอยู่คอแบบนั่นเอง โอ้โห สไตล์คนจีนชิบหายเลยเว้ย มาดิ โอเค ก็เป็นยังไงบ้างสำหรับการรีวิวซาดาโกะใน patch ใหม่ที่มีการเสกไม้อีเวนต์ขึ้นมาได้ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่รู้สึกว่าไม่ต้องกลัวไม้อีเวนต์เลยครับผม ก็เกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจผมได้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ